วัสดีครับพบกับผม Nookzatv ในกับเกม Line Ranger นะฮะ และช่วง Nookzatv review นะ ตัวที่จะมารีวิวก็ไม่ใช่นะฮะ ผมจะมาจับกาชานะฮะเขาเรียกรีวิวตรงไหนวะ <laughs> รีวิวตรงไหนคือถ้าผมได้หลุยนินจาเนี่ยก็เอามานั่งรีวิวกันนะ ถ้าไม่ได้รีวิวตัวอื่น เจอผมตั้งไว้แล้วล่ะ มูนครับ นี่ มูนนี้เลย ตัวกำลังฮิตเลยเนี่ยตัวนี้ โอเค จะมาจับในกี่ครั้งไม่รู้ เพราะว่าเหลือเยอะเลย จับ20ครั้งนะเพราะว่าเดี๋ยวอันอื่นมันไม่ได้แล้วไง ผมกดไปเลยนะ วอเตอร์ครับ3ดาวครับแหม่คลาร์ก ที่กูจับกาชา30มึงไม่เอา3ดาวมาให้กูเลย CCM เหลืองไม่เคยได้ครับ โอเค ถือว่า แจ็คพอตของเล่นวอเตอร์บลูโจครับ หลายตัวแล้ว เมอร์รี่ครับ ไม่เอาตัวธรรมดากา สุภาพบุรุษ ไม่เอาครับ ครัชไม่เอาครับ รอนไม่เอาครับ ตัวธรรมดากากไหมมันก็ไม่เอาครับ ติดเล่นน้ำ ไม่ต้องเล่นน้ำครับ เบลล่าก็ไม่เอาครับ เอาแฮม <laughs> ซุปเปอร์บาวยังไงวะ สืบคลาร์ก เมอร์รี่อีกแล้ว3แล้ว2 1แล้วก็0ไม่ได้ครับ ก็ มึงไม่ต้องมีอีเวนต์นี้เหอะจับโคตรยากเลย โอเค ทำตามสัญญาครับ เอาออกให้หมดทุกตัวครับ นี่ โอเค ทีม B ผมไม่เอาออกนะฮะ ทีม B คือทีมเสริม นะฮะ ซึ่ง เดี๋ยว <laughs> จะให้ท่านดู เพราะว่าตอนนี้ถ้าผมอัพไม่เต็มเนี่ย อย่ามาว่ากันนะ เพราะว่าผมไม่มีกบแดงอัพ ซูเปอร์เรียวหนาผมก็ไม่มีอัพนะ อย่ามาว่ากันนะ ว่ากูตบมึงถึงบ้านเลยนะ เป็นในระดับ226แล้ว โอเค บูนักโต้คลื่นนะฮะ ถ้าเราเล่นในเลเวล64เนี่ย แร่เนี่ยจะใช้ 1,480 นะฮะ โดยใช้สายชนิดสเปรช ซึ่งพลังโจมตีของมันเนี่ย 11,966 นะฮะ แล้วพลังชีวิตมันเนี่ย 88,536 ครับ แล้วความเร็วในการโจมตีของมันเนี่ย มันเร็ว อย่างเช่นว่ามันปุบ ปุบ แล้วก็อีแล้วก็ปุบ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ความเร็วในการเคลื่อนไหวเนี่ยของมันเนี่ยเร็วมาก โอ้โห เป็นไงวะ แล้วการอัปเกรดสูงสุดนะฮะจะเป็น 8 ดาวนะฮะ 7 ดาวก็คือมูนักท่องไปหา 8 ดาวก็คือไอรอนมูนครับ skill ของมันคือเพิ่มพลังครับ ซึ่งของผมนี่ต้องใช้ 1,200 นะ โอเครับหมด โอเค ผมก็จะเอาไปอัปเกรดมันเลยนะ คือว่าตังค์เยอะใช้คุ้มค่า เดี๋ยวนี้อันนี้ถึงเลเวล 80 แล้วก็หยุด โอเค เพราะว่าแร่ผมมันเยอะแล้วไง ตอนนี้ 2,000 ละนะฮะ ว่าผมได้อันนี้มา ซึ่งผมจะเล่นด่านที่152 ครับ ไม่เอาอ่ะ กลัวด่ากะ ผมว่าผมไปเล่นด่าน 156 กันดีกว่า โอเค เสร็จแล้วก็มาเล่นกันเลยครับ เห็นไหมครับว่าแร่ผมเนี่ยมันเยอะมากเลยอะ เห็นไหมครับ 21 ดูดีเลยของมันครับ โอ้โห เดี๋ยวใช้ได้ ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ ยิมิส ส่งมาทำเหี้ยอะไร ส่งมาก็ดีแล้ว เป็นตัวกันให้ผมหน่อย ว่าด่านที่ง่ายกว่านี้ด้วยดีกว่า ไม่ยากเลย อ้าว เมื่อกี้ผมไม่ได้ยิงเหรอวะ ลืมว่ะ โอเค ผมเรียกทีมเสริมดีกว่ามา เพราะว่าไม่ติดของเราอะ โอ้โห โมนักท่องเวหา ขอบคุณครับ แล้วก็เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วแป๊บนึง ต้องเร่งละ แต่ไม่งั้นเราแพ้ แล้วมึง dislike กูอีกกูไม่ชอบ โอเค เราก็เอาตัวเป็นกันมันแค่นี้นะฮะ โอเคตัวกันเรามีแค่นี้นะฮะ โอเค ผม auto ไปเลยนะ ใช่ คือ ผมเนี่ยคิดผิดแล้วล่ะที่มาเล่นด่านเนี้ย ว่าไม่งั้นดีนะที่มีเอามูลเข้าไปหาแม่งหายไปแล้ว โอเค ก็ถือว่าผ่านแล้วเนอะ ได้พายุฝนนะฮะ ก็การ Nookzatv review part ที่5 part ที่4ครับ part ที่4นะไม่ใช่นะ ก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะฮะ โอเคครับ Nookzatv review ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ